ครับสวัสดีครับนี่ก็กลับมา ในส่วนของ playlist 1นะฮะ ที่มาเป็นโค้ดที่ 03 นะครับก็คือไฟล์ที่ 4 เนี่ย เรา จะเหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเป็น Sentinel 2 แต่ทีนี้คลิปนี้จะเป็น Landsat 8 นะครับ Landsat 8 แล้วก็จะทำการ โดยกรองนะครับโดยใช้เลเวล1เหมือนกันนะครับก็คือพิษณุโลกนะครับ ทีนี้ Landsat 8 เนี่ย จะใช้ตั้งแต่ปี 2013 เลยนะครับถึง 2021 นะ เราก็ จะไปอย่างรวดเร็วนะครับเป็น Landsat 8 Collection 1 นะครับ Tier 1 แล้วก็ Surface Reflectance นะฮะเราสามารถที่จะเข้าไปศึกษาตรงนี้ได้ ทำให้เห็นว่า 2 ข้อมูลเนี่ยนะฮะเราก็สามารถที่จะมาพลอตเป็น Time Series ได้เช่นกัน นะครับเพื่อให้นิสิตได้ลอง ใช้ข้อมูลนะครับทำพื้นที่ของตัวเองอันนี้เป็นพื้นที่ ของ พิษณุโลกนะครับ ทีนี้ ไอพิกัดอย่างเงี้ยได้มายังไงเดี๋ยวลองตรงนี้นิดนึง Google ก็ Google นะ ก็พิมพ์เข้าไป พิษณุโลกนะครับ เผื่อนิสิตท่านใดยังไม่รู้นะก็กดเข้าไป แล้วก็เราก็ เอาพิกัดตรงไหนก็ได้ที่มันอยู่ในเมืองอ่ะนะฮะ นี่กดเข้าไปเนี่ยก็เป็นพิกัดตรงนี้นะครับแต่ในที่เนี้ยมันจะมี latitude แล้วก็ longitude นะครับ latitude นำหน้ามาก่อน แต่ทีเนี้ย ต้องเอา longitude ขึ้นก่อนนะครับ ถ้าเอา latitude ขึ้นเนี่ย มันก็จะไม่เจอมันจะไปที่ไหนก็ไม่รู้ว่า ก็จะไปที่ longitude ที่ 16 แล้วก็ latitude ที่ 100 นึงก็คงไม่มีนะเพราะมันถึงที่ 90 นะครับ โอเค อันนี้เราก็ลองดูนะครับถ้าเป็นจังหวัดของตัวเองก็ทำของตัวเองนะครับในส่วนนี้ เดี๋ยวเราลอง มาดูตรงนี้ กันนะฮะว่า นี่ก่อนแล้วกันตรงนี้ปุ๊บ ในส่วนนี้ reset แล้วก็เคลียร์ไปเลยนะครับ ตรงนี้ เวลาเล่นก็ step by step นะครับ run ทีละ step หรือว่า run ทีละอันแล้วก็ปริ้นหัดปริ้นออกมาแล้วดูนะครับยังไม่ต้องทำ add layer ทีนี้เราก็ได้ โอเคขอบเขตก็เหมือนเดิมนะครับกับไฟล์ก่อน ทีนี้สิ่งที่จะให้ดูก็คือตรงนี้ ตั้งแต่ step ที่ 2 ไปเนี่ยนะ มันก็จะเพราะว่าเราใช้ Landsat 8 Landsat 8นะครับกดไปดูหน่อยว่าไอ้ Landsat 8นะครับ Landsat 8 Landsat 8 Collection อะไร ชื่ออะไรนะ T1 Collection 1 T1 Landsat 8 Collection 1 T1 ครับ Collection 1 T1 เป็นตัวนี้ อันนี้มัน RT คือ Real Time นะครับไม่ใช่ ก็แสดงว่าเป็นตัว raw นี่ Collection 1 T1 ตัวนี้นะครับ raw นี่ ตัว raw T1 ตัวล่างสุด T1 มันก็ต้องเป็น SR Surface Reflectance Collection 1 T1 Raw Scene เนี่ย นี่ RT ไม่ใช่ นี่ RT ก็ไม่ใช่อีก มอมีมอ นี่ TOA Top of Atmosphere Raw Scene นี่น่าจะเป็น Reflectance พวกเนี้ย นี่ TOA นะ Collection 1 T1 Collection Set ไม่ใช่อันนี้ Tier 2 Top of Atmosphere ครับ นี่เขาใช้ตัวนี้ ถ้าเราทำอย่างนี้เลยได้ไหม นี่มัน DP มันคือตัวนี้นะครับมันคือตัวนี้ ซึ่งมันเปลี่ยนมันเหมือนกับเปลี่ยน ไปละ คือตัวนี้ เราก็เข้าไปอ่านหน่อยว่า Dataset เป็นการปรับแก้ Atmospheric Collection Surface Reflectance เรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็มีการประมวลผล Auto Rectify Surface Reflectance ก็คือใช้ ทำภาพ Auto เรียบร้อยแล้ว นะครับ ตัวนี้อันนี้สำคัญมาก SR can only be produced for ก็คือก็จะกลายเป็น product นี้ product เนี่ยอันนี้คือ product นี้นะครับเราก็ copy ตรงนี้ไปอ่านได้เลยนะครับ จะได้รู้ว่ามันผ่านการประมวลผล อะไรมาบ้างนะครับ โอเคทีนี้เรามาที่ step 2เนี่ย นะครับเราลอง run ดูว่า จาก image collection ที่เราได้นะครับ image collection แล้วเราก็กรองโดยใช้ ขอบเขตของจังหวัดนะครับแล้วแต่อันนี้เราใช้ปี 2013 เลยนะ ถึง 2021 เลย นะครับ แล้วก็เอาเมฆ ฟิลเตอร์เมฆน้อยกว่า 10% ตรงนี้นะ แล้วเราเข้าไปตรงนี้ เพื่อที่จะไปดูไอ้ตัว image property มันคือ cloud cover ตรงนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับไอ้ตัว Sentinel 2 นะครับตัวนี้ไอ้ตัว metadata ชื่อของมันเนี่ย ก็ไม่เป็นไร ทีนี้ มันออกมาอย่างนี้แล้วก็รันนะครับ คือจะ print LS8 เนี่ย print มันออกมานะครับ ขยับตรงนี้หน่อยก็208 element แสดงว่ามี208ภาพโอ้208ภาพนี่ ทำในเครื่อง PC นี่ไม่ได้นะครับไม่ได้เลย สองภาพภาพสองภาพนี่ก็จะแย่แล้ว PC อาจจะได้เป็น10ภาพนะครับแต่ว่า โน้ตบุ๊กเนี่ยที่ผมใช้นี่ไม่ได้นะ โอเค ทีนี้ step ที่2 step ที่3ล่ะ กำหนดพารามิเตอร์นะครับกำหนดพารามิเตอร์อันนี้มัน จะแสดงแผนที่แหละนะครับแสดงแผนที่ ออกมา ก็ run มานะครับ แป๊บเดียวมันก็ได้ละมันโยนเข้าไปในระบบคลาวด์นะครับมันก็ แยกกัน compute อันนี้เป็น false นะ โอเคผมว่ากดให้มันเปิด อีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้มันจะใหญ่มากเห็นไหม คือ scene นี่โอ้มัน นี่ ไอ scene มันเฉียงลงมาเพราะว่ามันเป็น polar orbit นะครับ นี่มีหลายอันมากนะครับที่มันซ้อนกันอย่างนี้อยู่นะ ทีนี้ สิ่งที่ ต้องทำก็คือ ต่อไปก็จะทำการ mosaic ลอง mosaic ทั้งจังหวัดโดยยังไม่ reduce อะไรนะครับยังไม่ใช้ reducer mosaic แล้วก็คลิป นะครับแล้วก็ add แสดงออกมาสิ ลองดูนะ ตามเขาเนี่ย ตามโค้ดนะครับอันนี้ step ที่3 step ที่4 run ไป คือใช้ขอบเขตจังหวัดคลิป เขตจังหวัด พิษณุโลกนะครับ นี่โมเสสไอ้ภาพที่มันเสียก็จะถูกโมเสสมาด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือการโมเสสแบบว่ามีหลายๆภาพต้องการเอาไม่สนใจนะครับเอาโมเสสไปเลยรวมกัน นะเหมือนจับโยนเข้าไป ได้ผลอย่างนี้มาทีนี้ มันไม่ work เนี่ย เราต้องใช้ reducer ตัวนี้นะครับ โดยใช้ค่า mean นี่แล้วเรามาดู reducer แบบใช้ค่า mean ก่อนตัวแรกนะครับของ Landsat Landsat ในภาพมันยิ่งใหญ่กว่า หมายถึงขอบเขตนะครับขอบเขตมันใหญ่กว่าแต่ว่าการประมวลผลเนี่ยมันก็ Sentinel 2 มันก็ ความละเอียดจุดภาพมันละเอียดกว่า ทีนี้ ลองมาใช้ reducer ตัว mean ดูนะครับ mean แล้วก็คลิป reducer เสร็จปุ๊บแล้วก็คลิปมัน คลิปก็คือตัดนะตัด ขอบเขตมัน นะไอตัวโมเสสเนี่ยมีปัญหาตรงนี้นี่นะครับถ้าภาพมีปัญหามันก็จะจับโยนหมด ทีนี้เราก็มาแสดงผลนะครับ min max อันนี้คือแต่ละแบนนะ นี่เราได้ค่า mean มาละ นะครับ อันนี้ก็เหมือนเมื่อกี้ก็คือเคลียร์เลยว่า มันไม่มีเมฆติดนะครับแต่ถ้าเราเอา max เนี่ยมันจะมีเมฆติดมา max ก็คือ เราใช้ reducer แบบ min max นะครับแล้วก็คลิป แล้วก็ add ภาพเข้าไปนะครับ แต่อันนี้มันก็เหมือนกับคลิปก่อนอันนี้ผมไม่แสดงแล้วกันเราสามารถแสดงชาร์ตได้ ชาร์ตเหล่านี้ก็เหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะครับเราสามารถไป run ของเราเอง แก้ band ตรงนี้นะครับเปลี่ยนพื้นที่ ก็ลองเล่นกับ ตัว ปีเดทตรงนี้นะครับมันจะมีเดทตรงนี้มีปี เปลี่ยนดูนะครับว่า ปีมีผลต่อแผนที่ผลลัพธ์ที่ได้ไหมนะครับแล้วก็ชาร์ตที่ได้ค่าแต่ละปีนี่เหมือนกันไหมนะครับเราสามารถทำเป็นรายปีก็ได้นะครับ โอเคนี่ก็แต่รายปีข้อมูลอาจจะน้อยไปถ้าข้อมูลมันน้อยเนี่ยเราก็ อาจจะได้แผนที่ที่มันไม่เป็นตัวแทนจริงๆนะครับ นะ โอเคมาถึงตรงนี้ละก็ขอจบในส่วนของ Mapping Collection Reducer นะครับ Landsat 8 ครับ